เจ้าของขึ้นทวารเขาวันนี้
คิดฮอด
คือบเรียนกอดเนี่ยย้ำมาหน่อย
อืม
คือบกระตือรือร้นแบบ สั่น ทั่วๆมาใส่ห้องสิ
เขาคือบอกกันแล้วเมื่อกี้นี่
อืม
นั่นเห็นบ่เจ้าสร้างสถานการณ์สร้างประเด็นนี้อะไรนี่
สี่เป่าแล้ว
ใครทั่วลงข่อยติ
อืมสี่เป่าให้ตัวลงครับ เขาไม่อยากทะเลาะกับตัวเองหรอกเขาเหนื่อย เชื่อไหมเขาเวลาเขา
โอ้ย
ทะเลาะกับตัวเองเขาไม่อยากทำอะไรเลย จริงๆมันมีผลกับชีวิตมากเลย
ลอยได้เลย สมัยว่าในไซโรลิก
นาฬิกาเอียงโอ้ คุชชี่ดิ
ไม่ใช
ก็ก็อยู่ก็อยู่ในบ้านเนี่ยคุชชี่เขาก็ไม่ได้ขายเนี่ย
่
เอ บี คือ safe zone แต่ไลฟ์ในนี้ก็ดีนะไม่ค่อยมีแบบ บ่ค่อยมีคนมาด่ามาเนาะถ้าเป็นแบบอยากหาเพื่อนคุยไลฟ์ในกลุ่มแบบนี้จะดีกว่า สิบ่มีคำถามแบบพี่แอนไม่มาเหรอคะพี่แอนอยู่ไหนพี่บอยอยู่ไหน
เด
ทำไมไม่ไลฟ์คู่กันเนี่ยสินะสิบ่ได้มีคำถามนี้เพราะส่วนมากคนที่เข้ากลุ่มนี้คือกรองแล้วว่าติดตามกันจริงๆใช่ไหมครับ
อืม ปันเสือ จะเป็นทีมเอาเวนเจอร์เนาะทีมเหมือน ไทยเฮาเวลาเฮาไปไลฟ์จังซี่ก็สิไปเที่ยวตอบคำถามให้
อืม
ลองถ้าแต่แต่แต่ละไลฟ์แต่ละแพลตฟอร์มมันจะไม่เหมือนกันแฟนเพจมันก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง
พี่ อืม
กลุ่มที่เข้าถึง Facebook ได้ง่ายขึ้นส่วน TikTok ก็จะเป็น
แต่ไอจีวันนั้นพ่อเข้าไปดูอยู่เลยแต่มันมีคนมันมีไอ มันมีอะไรนะมันมี user หนึ่งแบบ บับข่อยแห้งอยู่ก็เลยก็ออกมา
เออ
<laughs> ยังว่า
ว่าอีหยังก็
พี่บอยเป็นผู้ชายที่นิสัยน่าเบื่ออย่างแอนทนได้อย่างนี่ถือว่าสุดยอดอย่างแม่
เออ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  เออ
ผู้ใดเนาะวะ เขาเขาขึ้นเวทีพอดีด้วยแหละ น่าเบื่อจริงๆเหรอ น่าเบื่อเขาน่าเบื่อเขาเซาซีเกินไปหรือเปล่าตัวเองมีอะไรเขาต้องบอกเขาต้องบอกกันนะ
เขาไม่รู้กับเราหรอก
เขาแบบ
เขาไม่รู้กับเราหรอกเราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเราเราไม่
เขาเฟียจากตัวเองเกินไปหรือเปล่า
เราไม่ได้
ตัวเองบอกเขาได้นะถ้าตัวเองหนหวยอ่ะ
ผลนะ เราไม่ได้แบบว่าจะไปแบบ
เขาก็ไม่รู้ว่าความชอบหรือความพอดีของแต่ละคนมันเป็นยังไงไง แต่เขาเป็นคนที่แบบอย่างนี้แหละ
อืม
เขาก็ไม่เคยเป็นแบบนี้กับใครนะ
<laughs> ก็ลองเบิ่งติล่ะ
เขามีแฟนชื่ออรดีไม่หมายถึงแต่ก่อน
บางคนก็ว่าดูไลฟ์ไม่ได้แต่จริงๆแล้วไม่ได้อยู่อ่าใช่ไม่ได้อยู่ในกลุ่ม